ส้มจี๊ดถึงใจรวมคอลเลกชันความส้มๆของลิซ่า BLACKPINK จะส้มไหนก็ได้ใจบลิงทั่วโลก บอกเลยว่าหยิบจับอะไรก็กลายเป็นกระแสและซอฟต์พาวเวอร์ไปหมดสำหรับไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิษามโนบาล สาวไทยหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ที่ก็ทำเอาสินค้าต่างๆนั้นขาดตลาดเป็นว่าเล่น ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกิน นมถุง ชุดผ้าไทย ยาดม และอีกมากมายทีเดียว แต่ล่าสุดก็สร้างกระแสขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพดื่มน้ำส้มลงในอินสตาแกรมจนถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ เมื่อส้มฮอตฮิตขนาดนี้ เราเลยขอรวมความส้มๆของเธอคนนี้มาฝากกัน แต่จะมีส้มไหนกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง น้ำส้ม ขึ้นต้นมาด้วยกระแสยอดฮิตขนาดนี้แล้วก็เริ่มต้นด้วยผลงานซอฟต์พาวเวอร์ล่าสุดของเธอ ที่ทำเอาน้ำส้มจะขาดตลาดในอีกไม่ช้า หลังจากที่สาวลิซ่าได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมเมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมน้ำส้มในมือ โดยมีแคปชั่นอีโมจิเป็นลูกส้มหนึ่งลูก ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังจัดหนักจัดเต็มด้วยเสื้อสีส้ม เล็บส้ม แบบที่ว่ายกส้มมาทั้งสวนในภาพเซตเดียว จนเหล่าแฟนๆทั่วโลกนั้นพากดไลค์ไปมากกว่า แปด ล้านครั้ง รวมไปถึงรอยยิ้มของเธอที่ทำเอาหัวใจละลาย ด้วยลิปสติกสีส้มอ่อนๆ ดูหวานเหมาะสมกับเธอเป็นอย่างมาก งานนี้ถ้าใครอยากตามเทรนด์ก็รีบเข้าตลาด สั่งน้ำส้มคั้นมาดื่มและถ่ายรูปสวยๆสักแก้วแล้วล่ะค่ะ สอง แบรนด์ส้ม ดูจะถูกโฉลกกับสีส้มมากจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวลิซ่าคนนี้ เพราะเจ้าตัวก็ถูกทาบทามให้เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ดังของไทย อย่าง True Money ที่ทุกคนทราบกันดี ว่าสีประจำแบรนด์ก็คือสีส้มจี๊ดสุดแสบตา โดยในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นก็ยังปล่อยโฆษณาของสาวลิซ่าออกมาให้ได้ชม จนเป็นกระแสฮิตติดเทรนด์บอกเลยว่าแฟนๆแห่ชื่นชมความสวยความปังของเธอกันเป็นว่าเล่น บอกเลยว่าสีส้มกับสาวลิซ่านั้นพารับทรัพย์มากจริงๆสาม ชุดส้ม ถ้าพูดถึงเสื้อสีส้มของเธอแล้วก็มีไม่น้อยทีเดียวค่ะ เพราะสาวลิซ่านั้นมีคอลเลกชันเสื้อผ้าสีส้มอย่างมากมาย และยังเคยถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ ด้วยลุคสีส้มโดนใจอีกด้วย อย่างนิตยสารไนลอน Japan Magazine ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด ที่ปล่อยออกมาให้ได้ชมหลายต่อหลายเซต ทั้งเซตหวานๆ เซตเท่ๆ จากภาพไหนก็โดนใจสุดๆ รวมไปถึงยังมีถ่ายแบบแบรนด์ Penshoppe สวยๆ และยังได้ไปร่วมงานของแบรนด์มัลเบอรี่ด้วยชุดขาวส้ม กางเกงนี่บอกเลยว่าเด่นสะดุดตามากๆ ทั้งนี้คอลเลกชันเสื้อส้มของเธอก็ยังมีอีกมากมาย เห็นแล้วก็แซ่บจี๊ดเป็นสีที่เหมาะสมกับสาวลิซ่าไม่เบาเลยล่ะค่ะ สี่ ผมส้ม พลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นช่วงที่เธอนั้นมาเล่นกับหัวใจชาวบลิงค์ด้วยการย้อมผมสีส้มจี๊ดสะกิดใจในการคัมแบ็กเพลง As If It's Your Last เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา และเรียกได้ว่าฮือฮาสุดๆกับการย้อมผมสีนี้ เพราะนอกจากจะโดดเด่นจนเป็นที่จับตามองแล้ว ก็ยังทำให้ลุคของเธอนั้นดูเปรี้ยวซ่าขึ้น คนแห่แชร์ภาพออกมาในโลกโซเชียลอย่างมากมาย ไม่เพียงแค่นั้นบางภาพก็ยังดูน่ารักจิ้มลิ้ม แก้มก็น่าบีบสุดๆ เห็นแล้วก็อยากให้เธอกลับมาย้อมผมสีนี้อีกสักครั้ง แต่จะมีให้เห็นอีกไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ